กราบสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พบกับผม ขวัญ ส.บุญตาได้เช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวผมจะมาชี้มวยชอบหลังชั่ง พร้อมกับน้ำหนักที่มาแล้วก็เลทเปิดชี้ที่เด็ด ตามสไตล์ ขวัญ ส.บุญตานะครับแบบที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครมีแน่นอนครับผม เป็นเอกลักษณ์ของผม บุคลิกของผมมันเป็นสไตล์ของผมที่ชัดเจนตรงประเด็นจริงใจแล้วก็เปิดเผยนะครับ ของมวยไทยเจ็ดสีประจำสัปดาห์นี้ หากท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็กดถูกใจ กดแชร์ออกไป เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผม ขวัญ ส.บุญตาด้วยนะครับ แล้ว ขวัญ ส.บุญตาต้องกราบขอบพระคุณนะครับ แอท พี เอ เค สองสี่ ที่ท่านให้การสนับสนุนนะครับต้องกราบขอบพระคุณครับท่าน หรือว่าท่านใดสนใจจะเข้ากลุ่มมวยนะครับย้ำว่าเป็นกลุ่มลายเสียง ลายพิมพ์ผมก็จัดทำขึ้นให้แล้วนะครับ ไอ ดี ไลน์ เค ไอ จี เค เก้าเก้าห้าห้า ย้ำ เค ไอ จี เค เก้าเก้าห้าห้า ก็ทักทายมาได้นะครับ ประเภทค้นหาเจอแล้วเข้ากลุ่มได้เลยมันไม่ใช่ของผมนะครับแบบนั้นย้ำว่าไม่ใช่ ค้นหาเจอ ต้องทักทายมาพูดคุยกันก่อนผมถึงจะเชิญท่านเข้ากลุ่มนั่นมันถึงจะเป็นของ ขวัญ ส.บุญตานะครับ ภาคสดๆจากขอบเวทีทุกช่องเสาร์อาทิตย์ยกเว้นช่องแปดวันอาทิตย์วิถีไทยไม่ได้ภาคนะครับไม่ได้ภาคนะช่องแปดนะ แต่อย่าตกใจครับ ผมพิมพ์ราคาบรรยากาศให้จังนักกินกล่อม ผมมองว่าช่องแปดนี่หาเงินง่ายที่สุดพี่น้องผมในกลุ่มรู้ดีเข้าไปสัมผัสกันเอาครับมีทุนมาช่องเจ็ดก่อนแน่นอน นะครับฟังง่ายราคาไหลลื่นครับไม่มัวร้องเล่นร้องลองอยู่หรอก ผมว่าเพจสไตล์มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับแล้วก็กรุณาไปดูกลุ่มพิมพ์ผมครับแค่สองระบาทเท่านั้นจังแน่กินกล่อมฟาดมันก่อน ขาใหญ่ตัวเงินบรรยากาศทีมนี้เขาเล่นไม่หยุดนะเวทีนี้อย่าสวนทีมนี้นะทีมนี้เขาเล่นตรงข้ามเราอยู่นะเราต้องโดดตามเขาไปนะเข้าจังหวะนี้นะแต่งตัวจังหวะนี้นะ ไปอ่านเอาครับคนฟังหู วี ไอ พี ยังต้องมาอ่านกลุ่มพิมพ์ผมเลยเพราะมันแค่สองร้อยเขาอยากได้บรรยากาศที่เพิ่มเติม ที่หลากหลายจัดจ้านขึ้นก็กล้าตัดสินใจกันครับ ไปสัมผัสเอาครับช่องแปดนี่กินก่อนเลย หาเงินง่ายที่สุดแล้วนะครับชัดเจนครับ หากรักผม เมตตาผมศรัทธา นักวิจารณ์ชาวดินอย่าง ขวัญ ส.บุญตา ก็ให้การสนับสนุนผมได้ครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลายเสียงสามร้อยกลุ่มลายพิมพ์สองร้อยอันนี้จังนักแน่นอน ชัดเจนอยู่แล้วครับนะ ไปกันเลยครับนะ เจ็ดโมงสี่สิบนาทีเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์เสาร์นี้อ่าวันอาทิตย์นี้ ไอ้คู่ที่หนึ่งบุเรงนองลูกเจ้าพ่อลงต้มเกียรติเพชรล่ะครับ ร้อยสิบเจ็ดจะพบกับอะไรอะไนท์ฮอคราชานนท์ไม่มีใครรู้จักหรอก มันชื่อไอ้ยอดเพชรราชานนท์เดิมมัน โอ้ชื่ออะไรไม่รู้ในฮงในฮอก ก็แล้วแต่ความชอบครับนะ เอ่อเมื่อเช้าเนี่ยเขาก็เขียนกระดานว่าไอ้บุเรงนองร้อยสิบเจ็ดนะ ถ้าขานแต้มแบบเนี้ยไอ้บุเรงนองนี่มาขาดแน่นิดๆผมมองแบบนั้น ส่วนไอ้ไนฮอคนี่มาร้อยสิบเจ็ดจุดแปดก็ได้ลดอยู่นะครับ อ่าไอ้บุเรงนองเนี่ย เลทเปิดก่อนเลยเสมอไอ้ไนฮอคเสมอไนฮอค หากออกสำเนียงผิดกราบขออภัยไม่ใช่ภาษาผม ในฮงในฮอกอะไรก็แล้วแต่ เลทมันตั้งที่ไอ้ไนฮอคนะครับ ไปดูไปเรื่องนองครับครบเครื่องครับนะ แม่นคมใช้ได้เลยนะครับกระดูกดีอ่ะต่อยระดับวันลุมพินีมาแล้วอ่ะ แต่ว่ามันหายไปสักพักหนึ่งกลับมาแล้วล่าสุดอัดน็อกคู่ชกที่นี่แหละ คงเครงคงเครงนิดนึงอ่อนแอน อ่อนนอกแข็งในแต่ว่าหัวจิตหัวใจมันมั่นคงนะครับนะทีมผู้จัดบรรยากาศดีอยู่แล้วแต่วันนี้เป็นรองเรื่องหน้าเสือ มันเจอมวยทีมเซียนแบบเซียน จังๆแนบเลยไปดูไอ้ไนฮอกไอ้ไนหอกไอ้ยอดเพชรเดิมนี่แหละ มวยขวาครับครบเครื่องเลยรวดเร็วไวทรงแข็งแรงดี ขยันดีครับนะ ลูกเตะนี่สวยงามเตะพับเตะคาไอ้ไนฮอกเนี่ยไอ้ยอดเพชรนี่แหละแต่ว่ากระดูกมวยมันดูว่าจะเป็นรองนะครับนะ มันสำคัญบรรยากาศมันดีเวอร์มวยทีมเซียนน่ะ ทีมของพี่วัชรอา วิชัยราชานนท์มาทำกลับมาทำมวยอีกแข็งแรงเป็นบ้าเลยมวยทีมเนี้ยแข็งแรงจริงครับแล้วหน้าเสือนี่โหมันโคตรแข็งเวอร์เวอร์เลยอ่ะ ได้วัชรชัยราชานนท์ลูกน้องเก่าเขานี่แหละเขาผันตัวไปเป็นเซียนมวยไปรวมกับพรรคพวกที่เป็นเซียนเขาอยู่นี่แข็งโป๊กเลยนะทีมเนี้ย เห็นไหมครับไอ เอฟ สิบ เอฟ สามสิบห้าราชานนท์ต่อยวันนั้นน่ะตัวบนนี้ชงจนน่าเกลียดเขาด่ากันทั้งประเทศอ่ะ แล้วเมื่อวานเนี้ยช่องสามสิบหก ไอ้แจ็คกับไอ้มงคลเดชเล็ก แต่จริงๆผมว่ามันน่าจะชูใครสักฝั่งหนึ่งก็ชูไปเถอะมันเสมอน่ะมวยอ่ะ แข็งโป๊กเลยนะครับนะทีมราชานนท์เนี่ยนำโดยวัชรชัยนี่แหละกับพรรคพวกทีมเซียนเนี่ยโอ้แข็งอีหลี เนี่ยมันน่ากลัวตรงนี้คู่เนี้ย กลัวตัวบนอีก คู่นี้หน้าเสือมวยเซียนมันจะแข็งเวอร์อยู่ที่ไอ้ไหนฮอกไอ้ไหนหอกนี่แหละ อือ มันจะออกสำเนียงไม่ชัดกราบขออภัยครับ เจอลูกแม่นลูกคม ไอ้บุญนองของผู้จัด เนี่ย มันแสดงให้เห็นมากแล้วนะครับทีมราชนนท์นี้แข็งเป้าจริงๆนะ บรรยากาศน่าเสือ คู่นี้เนี่ยดูว่าปากหัวตัวเท่าแหละเนื้อตัวก็ดูดีทั้งคู่คู่นี้กับเลทที่มันตั้งไอ้ไนท์ฮอคไอ้ไนท์ฮอคเนี่ย เสมอไนท์ฮอคเนี่ยชอบมวยรองครับ รองเปิดหัวเลยชอบไอ้บุแรงนองลูกเจ้าพ่อรองต้มชอบมวยรองบุเรงนองลูกเจ้าพ่อรองต้ม ขอให้ออกแม่นๆคมๆผมรับประกันให้สามยกนะครับฟังแล้วเอาประโยชน์นะ รับประกันไอ้บุเรงนองให้สามยกอาจจะลุ้นต่อยวูบวาบโครงเพลงแต่งกินได้ก่อนมวยทุกวันก็แต่งตัวอยู่แล้ว นะครับ ไม่แต่งก็เงินในกระเป๋าท่านนะก็รอด่านักวิจารณ์เพื่อระบายก็ได้ก็ไม่ได้เงินคืนนะครับด่าได้ครับแต่มันไม่ได้เงินคืนหรอกมีหน้าที่ไปหาเงินแต่งตัวกินเอา นักวิจารณ์ไม่ได้แพ้ทุกวันครับแล้วเขาก็ไม่ชนะทุกวันผมก็ไม่เชื่อว่ามันชนะทุกวันแล้วก็ไม่เชื่อว่าเขาจะแพ้ทุกวันทุกคนเป็นแบบนี้หมดชัดเจนครับ ชอบมวยรองปูเรงนองลูกเจ้าพ่อลงต้มรับประกันได้แค่สามยกแต่งตัวกินกันเอา คู่ที่สองไอ้เฟซบุ๊กฟาร์มสุกระบือไทยมันมาแล้วไอ้ยอดมวยมหาชน ร้อยสิบห้าจะพบกับ สุดรักเล็กเกียรติสุนิต มันเปลี่ยนชื่อ ไม่ใช่หรอกชื่อเดิมชื่อเก่ามันเอาสมุดลืมสมุดมาชั่งเขาเลยเอาชื่อนี้จริงๆมันก็เป็นไอเด่นพรเพชรเอกปัตตานีนั่นแหละตัวเดียวกันไม่ต้องงงหรอกเรื่องแค่นี้ถ้างงเรื่องแค่นี้หัวไม่ไปไปหากินไม่ทันเขาในตู้ ในเวที เลทเปิดไอ้เฟซบุ๊กต่อสามสองเฟซบุ๊กต่อสามสอง เจ็ดโมงสี่สิบนาที เช้าวันอาทิตย์นี้ เมื่อเช้าเนี่ยเขาก็เขียนกระดานผีนั่นแหละตามเข้าไปร้อยสิบห้าทั้งคู่แต่ความจริงเนี่ยไอ้เฟซบุ๊กมันมาเหยียบตาชั่งแล้วมันผ่านเลยถ้าขานแต้มร้อยสิบห้าผ่านแบบเนี้ยไอ้เฟซบุ๊กก็มาขาด ถ้าแบบเนี้ย ส่วนไอ้สุดรักเล็กเด่นพรเพชรนี่ มา ร้อยสิบสี่จุดแปด ก็มาขาดเหมือนกันนะครับ ไอ้เฟซบุ๊กนี่มวยขวาครับเข่าอาชีพเลยเข่าล้วนๆไอ้เนี้ยทรงแข็งแรงมากลูกขยันลูกสู้ความตั้งใจมีเยอะบักเฟซบุ๊ก แต่ว่ามันจะหลุดหลวมหน่อยครับนะการป้องกันตัวไม่ค่อยดี <coughs> แต่ว่ามันเป็นพระเอกที่นี่เลยนะไอ้เฟซบุ๊กเนี่ย มวยอยู่ในแผนสร้างเลยแผนกำลังผลักกำลังดันเต็มที่ครับเพราะว่ามวย เอฟ ซี เยอะพ่อยกแม่ยกพ่อไม่แม่ไม่ไม่เกี่ยวมีแต่พ่อยกแม่มกแม่ยกเยอะ บรรยากาศมันก็ดีครับนะมวยกระแสมันแรงใครก็อยากสร้างอ่ะทำไมบางแสนไฟคลับหยิบขึ้นมานี่เขาอยากสร้างอยากดันกันน่ะเหมือนกันกับไอ้เฟซบุ๊กนี่ครับ เพราะว่ามวย เอฟ ซี เยอะมันก็ดันง่ายไปง่ายไง มีชื่อง่ายพอมีชื่อมันก็เงินทองก็เยอะขึ้น ชัดเจนครับ บรรยากาศเวอร์อยู่แล้วครับมียอดมวยโซเชียล บักเสียเต้ยวันฉลองเสียเต้ยถ้าติดบักไปกราบขออภัยมันคนอีสานแต่ก็เป็นรุ่นน้องผมหมดแหละแต่ให้เกียรติกัน เสียเต้ย วันฉลอง ขอให้การสนับสนุนแข็งโป๊กเลย หันหลังทงหันหลังแทงอะไรเขาก็ตามแต่แต่ผมไม่ใช้คำนั้นนะ ไปดูไอ้สุดรักเล็กหรือเด่นพรเพชรครบเครื่องเหมือนกันครับสูงลอยกว่า หมัดศอกมีครบแต่ว่ามันหลุดหลวมโครงเคลงเหมือนกัน พระเอกภูธรครับจากภาคใต้อ่ะเคยมาเมืองกรุงครั้งหนึ่งแล้วช่องสามสิบหกเมื่อหกเดือนก่อน ก็ชนะคู่ชกไปชนะไอ้เจมส์ศักดิ์แหละที่มันแพ้ เฟซบุ๊ก ไฟแรกที่ช่องเจ็ดไอ้เจมส์ศักดิ์นึกออกไหมครับ วันนี้จะคุมโดยยอดเซียนช่องเจ็ดสีพี่เอกปัตตานีแข็งโป๊กเลยนะเวทีเนี้ย ผมมองว่าไอ้เด่นพรเพชรหรือไอ้สุดรักเล็กอะไรเนี่ย คอมันอ่อน เวลาโดนไอ้เฟซบุ๊กขึ้นคอคออ่อนแน่ เห็นมันต่อยกับตาแล้วช่องสามสิบหกวันนั้นนะครับ แต่ว่าหมัดศอกมันมีนะมันโครงเคลงอ่อนปวกเปียกนิดนึง คู่นี้ก็คงจะสนุกครับนะ เสียงเชียร์เสียงกรี๊ดเสียงกาดเสียงอึกกระทึกคึกโครมเวทีช่องเจ็ดสีแทบแตกแหละเจอไอ้เฟซบุ๊กเข้าไป ทีมงานนี้ เอฟ ใส่เยอะ รูปร่างเนื้อตัวก็ ไอเด่นพรเพชรได้ลอยกว่าชัดเจนนะครับแต่ว่าเนื้อตัวดีทั้งคู่แหละ น้ำหนักก็มาขาดทั้งคู่ คู่นี้เนี่ยโอ้โห ไม่มีอย่างอื่นใดครับไอ้เฟซบุ๊กต่อยล่าสุดแข็งแรงมากแข็งแรงจริงๆเดี๋ยวก็มวยกระแสได้ไปใส่กับกระแส เฟซบุ๊ก ถ้าผ่านไฟนี้ไล่ก็ จัดใส่เลยบางแสนไฟขับอ่ะไอตัวอะไรอ่ะ ที่ไอมวย รูปหล่อผมยาวๆประกบมาคนคิดว่ากินทั้งประเทศเลทเปิดสองหนึ่งห้าสองไอปูตินอัดเอาอ่ะ ถ้าไอปูตินอัดได้ เฟซบุ๊ก ของตีตายนะไอมวยผมยาวๆนั่นน่ะ ที่พูดนี้คือนักมวยมันต้องอยู่ในระเบียบวินัยผมต้องสั้นครับผมยาวหนวดยาวเคิร์มผมเห็นแต่มวยปั้มแหละ คู่นี้ก็ไปเลยครับ เฟซบุ๊ก ฟาร์มสุกระบือไทยแข็งป้องบัก เฟซบุ๊ก ท่านจะรู้จัก เฟซบุ๊ก มากขึ้นพูดแค่นี้แข็งโป๊ก เฟซบุ๊ก ฟาร์มสุกระบือไทยมวยอย่างนี้ไม่แข็งไม่ได้ เอฟ ซี มันเยอะเตะผิดแต่ถูกเฮ้เฮ้เฮ้ มวยในแผนสร้างเขานะครับแล้วมวยไม่สร้างมวยอย่างนี้จะสร้างมวยยังไงเล่า ชนะน้อย อ่าแพ้น้อยมันชนะได้มวยอย่างนี้ ชนะน้อยกลายเป็นชนะเยอะเลยแข็งโป๊กเฟซบุ๊กฟาร์มสุกกระบือไทย ชัดเจนครับ ไปคู่ที่สามไอเดชพานุสพงอมรร้อยสิบสองจะพบกับ เพชรนพเดชนพเดชมวยไทย เลทเปิดเดชพานุต่อสิบเก้าเดชพานุต่อสิบเก้า เจ็ดโมงสี่สิบนาทีเริ่มวิจารณ์นะครับ เมื่อเช้าเนี่ยไอเดชพานุมา หนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่ นะครับลด ศูนย์จุดสี่ ส่วนเด่นอ่าน้ำเงินเนี่ยไอเพชรนพเดชเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบสาม ลดไปปอนด์หนึ่งนะครับ อากาศก็ครึ้มนะกรุงเทพปริมณฑล แต่เมื่อวานทีมของอ่าพี่มรผักสดสพอมรเนี่ยมาช่องสามของไอ้แสงตะวันน่ะ ถือว่ามาเกินเยอะมากนะครับลดปักโกรกแล้วก็มีการไม่ลดอะไรก็ว่ากันไปเรื่องของเมื่อวานนะครับคนในกลุ่มผมก็อิ่มอร่อยกันแหละ รู้นะครับบางเรื่องเราก็ไม่ต้องมาพูดขนาดนั้นเพราะว่ามันผ่านมาแล้ว ไม่ได้วิจารณ์ลังช่างช่องนั้นนะครับนะ มาเยอะแต่ไม่ได้ลดหมดหรอก นะครับเขาก็ขอกันซื้อกันอะไรกันก็ว่าไปก็เห็นใจกันนะครับ ชัดเจนครับ ไอเดชพานุตอนนี้มวยเข่าอาชีพโครงเครงโครงเครงโยกเยกโยกเยกอ่อนแอน อ่อนนอกแข็งใน ป้องกันตัวไม่เป็นครับโดนหมัดศอกไม่ค่อยได้เห็นเป็นระเบิดเลยหมัดศอกเนี่ยไอเดชพานุเนี่ย ธาตุมวยไม่เท่าไหร่นะครับ โดนหมัดโดนศอกโครงเครงวูบวาบตลอด แต่ว่าฟอร์มมันดีครับชนะติดติดหลายไฟมาช่องเจ็ดครั้งหนึ่งแล้วชนะคู่ชกไปแบบตัวบนเอาเลยลูกตีเลยลูกกอดเลยลูกพ่อชอบ รอบที่แล้วอ่ะไอ อะไรเหลี่ยมธนวัฒน์อ่ะ เด่นสยามแล้วมันตัวเล็กด้วยตัวบนปล่อยไอ้นี่คล้องไอ้นี่ตีด้วยขนาดนั้นก็ยังดูว่ากินเด่นสยามไม่ได้นะครับนะก็มีดราม่าเล็กๆอยู่ ไปดูเพชรนพเดชครับครบเครื่องอาวุธเยอะกว่า หัวจิตหัวใจมั่นคงครับแพ้น็อกยากนะ ธาตุมวยมันดีเนี่ยไอ้เพชรนพเดชเนี่ย แต่ว่ามันจะเวทเล็กกว่านิดนึงร้อยห้าร้อยแปดไล่มาเรื่อยล่าสุดต่อยร้อยสิบเอ็ด มันคุ้นชินเวทีนี้กว่านะครับเพชรนพเดชมันต่อยที่นี่มันเกิดจากช่องเจ็ดเลยนะ จอมพลิกล็อกอะครับเป็นรองเป็นรองมันชนะได้ทุกไฟเลยแข็งแรงดีเหมือนกันครับ ความตั้งใจดีครับ ชนะติดติดหลายไฟเหมือนกัน คู่นี้เนี่ยผมบอกเลยว่า กับเดชพานุเปิดต่อนี่มันต่อไม่ได้หรอกครับอาจจะต่อเพราะว่ามันรูปร่างเนื้อตัว แล้วก็เวทที่มันปกติกว่า ผมมองว่าต้นๆเนี่ยเพชรนพเดชถ้ามันเอาหมัดเอาศอกมานะถ้ามันพกมาผมชี้ทรงไว้แล้วพูดแบบนี้ถ้าไอ้เพชรนพเดชพกหมัดพกศอกมานะต้นๆนะ ไอ้เดชพานุเนี่ยมันเห็นแล้วเป็นระเบิดนะครับถ้าไปจับตีเข่าอย่างเดียวมันก็ลูกผีลูกคนไงครับ ถ้าจับตีเข่าอย่างเดียวอ่ะมีสิทธิ์เสร็จเดชพานุสูงมันตัวใหญ่ มันต้องบวกหมัดบวกศอกมา มวยอย่างนี้ ก็ไม่รู้ครับนะผมวิจารณ์แบบนี้ท่านเขามาฟังก็ไปจัดการกันเอาท่านไม่ฟังว่าผมเป็นใครกองขี้กระโปอย่ามาบอกก็ไม่ต้องฟัง เหมือนกับไอ้รณชัยนะกับไอ้ วิวอ่ะผมเคยพูดอย่าทะลึ่งไปกาดซ้ายใส่รณชัยนะ กาดซ้ายใส่ก็แพ้อีก เนี่ยถ้าวันนี้ท่านดูเกมนะครับคู่นี้ ถ้าตั้งใจตีเข่ากันล้วนๆนี่เสร็จไอเดชพานุมันตัวใหญ่กว่าแล้วตัวบนก็ค่อนข้างจะบอกว่าตีเลยลูกเอาเลยลูกรอบที่แล้วมันเป็นแบบนั้น ถ้าเพชรนพเดชมีหมัดมีศอกมาบวกนะไอเดชพานุอยู่ยากหำหดเง่าเง่าเง่าแหละโดนหมัดโดนศอกอ่ะ คู่นี้กับเดชพานุต่ออย่าไปต่อครับ รองเพชรนพเดชเพชรนพเดชมวยไทยมาก่อนรองมาก่อน ลองแล้วก็แต่งตัวกินครับนะ ผมก็ยังชอบมวยรองอยู่นะครับแต่ว่าคู่นี้นี่มีโอกาส ผมมีโอกาสแพ้สูงนะคู่นี้พูดแล้วนะคู่นี้ผมมีโอกาสแพ้สูงนะท่านไม่ชอบมวยรองก็ไปต่อเดชพานุเอานะครับพูดแบบนี้นะผมชอบเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยชอบหัวใจที่มั่นคงกว่า ขอให้มีหมัดมีศอกดูเกมด้วยถ้ามันตีเข่าล้วนๆก็เสร็จตัวใหญ่อะ ชอบมวยรองครับไม่ต้องเอาชนะเขาลองแล้วแต่งตัวกิน คู่นี้ผมมีโอกาสแพ้สูงนะผมไม่โลกสวยครับหามวยรองเพื่อจะแต่งตัวกินนี่ไง คู่ที่สี่คู่เอกครับไอ้พันศักดิ์ววันทวีเกียรติเพชรอีกตัวหนึ่งแหละหนึ่งร้อยยี่สิบแปดพบกับเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ไอ้นี่มาเสริมแทนเพื่อนร่วมค่ายอย่างเก้าล้านต่อสุรัตน์ ต่อสุรัตน์นั่นแหละไอ้เก้าล้านนะ ต่อจอแดนระยองอ่ะตัวเดียวกันไอ้นี่มาแทนมัน เลทเปิดพันศักดิ์สิบเอ็ดแปดพันศักดิ์ต่อสิบเอ็ดแปด เจ็ดโมงสี่สิบนาทีเริ่มวิจารณ์นะครับ เมื่อเช้าเนี่ย เขาก็เขียนกระดานหนึ่งร้อยยี่สิบแปดทั้งคู่แต่ไอ้พันศักดิ์นี่มาพอดีครับส่วนไอ้เพชรน้ำหนึ่งเนี่ย มันเหยียบตาช่างเป็นคนที่สองถ้าขานแต้มหนึ่งร้อยยี่สิบแปดผ่าน ไอ้นี้มาขาด เพชรน้ำหนึ่งมาขาดถ้าขานแต้มแบบนี้นะครับ พันศักดิ์ตัวนี้ครบเครื่องเก่าเก่ากระดูกนี่แข็งป๊อกเลย ทีมผู้จัดครับต่อยในบ้านในถิ่น คุ้นชินที่นี่กว่า ฟอร์มนี่สดมากๆครับเก้าไฟแพ้ครั้งเดียวอ่ะไอ้ที่แพ้มันก็แพ้อยู่ที่วันลุมพินีนู่น แล้วก็ล่าสุดมาต่อยห้ายกแล้วนะครับนะ ชนะที่นี่สวยๆแหละหัวใจมั่นคงธาตุมวยทนทรหดดีครับทรงแข็งแรงดีนะไอ้พันศักดิ์เนี่ยแต่ว่าวันนี้จะสั้นกว่านิดนึง แล้วที่สำคัญ เวทมันก็จะลอยกว่าไอ้พันศักดิ์มันต่อยร้อยยี่สิบแปด ร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ครับ คุ้นชินกว่าแน่ เวทีนี้กลางวันเนี่ย แพ้นอกยากซะด้วยไปดูไอ้เพชรน้ำหนึ่งไอ้นี่มวยขวาแบบไฟเตอร์ จอมบูขาลุยครับนอกในได้หมดไอ้เพชรน้ำหนึ่งตัวเนี้ย แต่ว่าป้องกันตัวไม่ค่อยเป็น โดนก็ไม่ค่อยได้ครับ โครงเคลงวูบวาบทันทีสูงลอยกว่าครับแล้วเวทปกติมันก็จะน้อยกว่านิดนึงก็คือไอ้เพชรน้ำหนึ่งเนี่ย ต่อยร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบหกปอนด์ประมาณนี้วันนี้ก็มาต่อยกลางวันปล่อยมาร้อยยี่สิบแปด จากศึกสายเพชรยินดีของเสี่ยโบ๊ทของพ่อเนา ก็ไม่ได้ต่อยกลางวันเลยเนี่ยมาแทนอีกวันนี้แถมฟอร์มก็จะแย่ๆหน่อยแพ้สองไฟติดแล้วเดิมๆนี่น็อกได้แพ้น็อกเป็นทันทีเลยนะครับไอ้เพชรน้ำหนึ่งเนี่ยน็อกได้แพ้น็อกเป็นเลยนะ นั่นแสดงว่าธาตุมวยหัวใจมวยนี่เป็นรองแน่นอน แถมมาเยือนอีกวันนี้มาแทนอีก ต่อยกับคิวทองอ่ะหนุ่ยสี่มุมเมืองอ่ะ ชนะสองครั้งเสมอครั้งหนึ่งก็ดูว่าเบียดตลอดไอ้เพชรน้ำหนึ่งเนี่ยส่วนไอ้พันศักดิ์นี่อัดไอ้คิวทองนี่ ขาดปันขี่ไส้ลวด ที่ช่องเจ็ดเนี่ยสู้กันไม่ได้เลยเนี่ย ขนาดต่อยกลางคืนตอนเย็นไอ้เพชรน้ำหนึ่งบางไฟมันยังยุบนะครับพูดชัดนะบางไฟยังยุบอันนี้มาต่อยกลางวันแสกๆไม่เคยได้ต่อยเลย ต้นต้นนี่สู้ดีแน่นอนครับนะ แต่วันนี้ผมมองไอ้เพชรน้ำหนึ่งเสียเปรียบทุกอย่างทั้งเป็นมวยแทนทั้งเวทก็เล็กกว่าทั้งมาต่อยกลางวันไม่เคยได้ต่อยเลยเนี่ยสามองค์ประกอบนี้คู่นี้พูดแบบหยาบๆชัดๆตรงๆสไตล์ขวัญ ส.บุญตาถ้ามันไม่มีอะไรในกอไผ่นี้กินกล่อม หรือถ้ามันมีอะไรในกอไผ่เอาย่านาง มาแกงใส่มัน กับหน่อไม้สดมันกินเลย เขาจำได้นะครับไอชาติพยัคฆ์น่ะ ที่วิจารณ์ไว้วันนั้นน่ะวิจารณ์ตอนเช้านี่แหละหนึ่งสองสามชาติพยัคฆ์ต้องทำต้องอัดไอ้พรเสน่ห์ไอ้ให้ยุบให้ย่นไอ้ชาติพยัคฆ์คุยไปถามไปอ่ะเก็บแรงไว้อัดกับมวยเข่าเป็นไงขาใหญ่มันเห็นน่ะ เขาก็ไปดันไอ้พรเสน่ห์ทั้งหมด แล้วเขาเขาจะโดดมากลับมาน่ะเขาไม่โดดแล้วเขาดันให้ตะพึดตะพือพอดันตะพึดตะพือตัวบนไม่มีทางเลือกบรรยากาศมันดีขาใหญ่ตัวเงินมันเยอะก็ต้องชงอ่ะ เข้าใจครับท่านทำมวยมานาน แต่ว่า ท่านจะมองแต่เข้าข้างตัวเอง ไม่ได้มองมุมคนอื่นมีแต่ว่าถูกแล้วดีแล้ว ชัดเจนครับ มวยเนี่ยอัดได้ต้องอัดตามยุคสมัยพออัดเขาตุ๊บตุ๊บใช่ไหมเซียนเห็นเฮ้ยมันอัดมันหนักมันแรงเขากล้ามาดันพอดันแล้วปุ๊บมันก็ดันไปเลยอ่ะ มันก็ไม่โดดอ่ะมันจะไปโดดทำไมมันได้ดันแล้วอ่ะ ชัดเจนครับชอบพันศักดิ์ววันทวีใส่มันโป๊กตัวที่สองเลยแข็งโป๊กตัวที่สองไอ้พันศักดิ์ววันทวีไม่มีอะไรในกอไผ่นี้กินกล่อมมวยได้เปรียบเยอะอย่างนี้ชัดเจนครับ เอาไปสองโป๊กเลย สนใจเข้ากลุ่มผม ไอ ดี ไลน์ เค ไอ จี เค เก้าเก้าห้าห้า นะครับลายเสียงสามร้อยลายพิมพ์สองร้อยจังแนบช่องแปดกินก่อนเลยหลายพิมพ์เนี่ย สรุปมวยครับคู่ที่หนึ่งบุเรงนองกับไอ้ไนท์ฮอกไอ้ไนท์ฮอก ชอบมวยรองอย่างบุเรงนองลูกเจ้าพ่อรองต้มรับประกันแค่สามยกฟังรับประกันบุเรงนองสามยกเล่นก่อนแต่งกิน ครัวทีมเซียนเขาหน้าเสือมันแข็งโป๊กเลยชุดวัชรชัยกับพรรคพวกเขา คุยสองเฟซบุ๊กกับไอ้สุดรักเล็กหรือว่าเด่นพรเพชรนั่นแหละแข็งโป๊กบักเฟซบุ๊กฟาร์มสุกระบือไทยแข็งโป๊กบักเฟซบุ๊กมวยมหาชน เอฟ ซี มันเยอะ แม่ยกพ่อยกเยอะแยะต้องดันต้องผลักมวยอย่างนี้ แพ้ แพ้น้อยชนะได้จำคำนี้ชนะน้อยกลายเป็นชนะเยอะมันเลยต้องแข็งโป๊กไอ้เฟซบุ๊กนะครับ คุยสามเดชพานุกับเพชรนพเดช เดชพานุต่ออย่าไปต่อครับนะ ผมจะหามวยรองให้ท่านเล่นแล้วเพื่อแต่งตัวกินสักตัวชอบมวยรองอย่างเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยคู่นี้ผมมีโอกาสแพ้สูงฟังคำนี้ไม่ใช่แพ้แล้วมาพูดนี่นั่นถ้าไม่อยากลองก็ไปต่อไอเดชพานุเอา นะครับมวยแพ้ชนะกันได้ผมชอบมวยรองเพื่อจะแต่งตัวกินเท่านั้นไม่ได้ลองเอาถึงชนะเขาลองเพชรนพเดชเพื่อจะแต่งตัวกินเท่านั้นนะครับชอบมวยรองนะ ไม่อยากลองก็ไปต่อเอาครับขอให้เพชรนพเดชเอาศอกเอาหมัดมานะถ้าไปจับตีเข่าอย่างเดียวก็เสร็จตัวใหญ่อ่ะ คู่ที่สี่พันศักดิ์กับเพชรน้ำหนึ่ง แข็งโป๊กตัวที่สองบักพันศักดิ์วอวันทวีแข็งโป๊กตัวที่สองไอ้พันศักดิ์วอวันทวี มวยคู่นี้ถ้าไม่มีอะไรในกอไผ่นะผมมองดูดีกว่ากันสามเกวียน ไม่ใช่สามกระบุงนะสามเกวียนแต่ไม่ถึงกับแปดสิบแปดรถสิบล้อหรอกดีกว่าสามเกวียนไอ้พันศักดิ์ คุ้นชินที่นี่กว่า เวทก็ใหญ่กว่าฟอร์มก็ดีกว่า ส่วนคู่ชกมันมาแทน ไม่เคยได้ต่อยกลางวัน เวทปกติก็เล็กกว่า ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับมวยวันนี้เอาตรงๆชอบแดงแดงน้ำเงินแดง แต่ว่าคู่แรกรับประกันแค่สามยกคู่ที่สามไอ้เพชรนพเดชลองแค่แต่งตัวกินผมมีโอกาสแพ้สูงคู่สามเพราะว่าผมชอบมวยรองแล้วมันตัวเล็กแต่ว่ามีมุมให้ลองแล้วแต่งกินแน่นอนต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ